เฮ็ดแนวนี้ง่ายหลาย ดังไฟงัวให้ควาย ซอดแจ้งบ่ดับจักเทื่อครับ <laughs> สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ มีวิธีดังไฟให้ควายให้งัว ไล่ยุง มาแบ่งมาปันให้พี่ให้น้องฟังเนาะครับเนาะ จากประสบการณ์ที่เฮ็ดมาเนาะครับเนาะ หลอดไฟแล้วก็แล้ว หลอดแดงแล้วก็แล้ว หลอดเหลืองแล้วก็แล้ว ก็ซ่อยเหลือบ่ได้แม้กระทั่งมุ้งเนาะครับเนาะ มุ้งเขียวอยู่คอกแพะคอกแกะก็ซ้ำขังใส่กันเนาะครับเนาะ ก็บ่แล้วคือเก่า ดังไฟก็ได้ตื่นขึ้นมาจุช่วงดึกช่วงดื่นเนาะครับเนาะ เห็นเขาแล้วก็ลิตนนะครับ ทั้งยุงทั้งฮีน ทั้งฮีน บ่แม่นฮีนครับ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็เลยมีวิธีเนาะครับ ที่ดังแล้วมันแล้วเทื่อเดียวครับ บางทีก็ฮอดเที่ยงฮอดค่ำมื้อหน้าพุ้นครับ พี่น้องที่สนใจก็มาฟังซอยกันเด้อครับ นำกันเด้อครับเด้อ อันดับแรกนะครับ ขุดหลุม ขุดหลุมแล้วก็เอาฟืนไปเรียงไว้ครับ พอสมควรเนาะครับเนาะ เรียงแล้วแล้ว เอา ตักเอาขี้มันนะครับ ซุมเปียกๆ ขี้ใหม่ๆ หั่นมาโปะปิดไว้ จ่งป่องไว้จักหน่อยครับ ทางหน้า โปกมาจนสิเต็มเนาะครับเนาะ มาถึงนี่ครับ มาถึงส้นนี่แล้วก็ให้จ่งไว้จักหน่อย บ่ต้องปก ไว้สะดังไฟครับ นี่ครับ พอดังไฟแล้วแล้ว ฮ้อนบ่นอนี่เนาะ พอดังไฟแล้วแล้วครับ โอ้ ฮ้อนเนาะ ดังไฟแล้วแล้วก็หาสังกะสีเก่า สังกะสีน้อยๆ ก็ได้ครับ มาปิดไว้ เพื่อว่าบ่ให้ลมเข้า มันสิได้กุ้มดนเนาะครับเนาะ ถ้าลมเข้ามันก็สิหมดไวเนาะครับเนาะ เท่านี้ครับ ง่ายๆ <laughs> พี่น้องเอ้ย ลางมื้อฮอดค่ำพุ้นครับ ค่ำของมื้อหน้าพุ้นครับ กุ้มคืนครับ เมิดคืนบ่ดับจักเทื่อครับ มื้อใด แต่กี้ แต่ก่อนหั่นเฮ็ดสามหลุมสี่หลุมอ้อมเนาะครับ เดี๋ยวนี้เบิ่งว่ามื้อนี้ลมสิไปทางใดก็ไปดังทางที่มันให้มันควรไปนะครับ เท่านั้นครับ มื้อละหลุมครับ มันก็สิวนซ้ายวนขวาอยู่นี่เมิดคืนครับ ตีไปตีมาอยู่นี่ละ ควันก็ได้ ก็ถือว่าเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยได้หลายเติบเนาะครับเนาะ เพิ่งแต่หลอดไฟหลอดนั้นแฮง ซ้ำเอิ้นมันมาครับ โอ้ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ซะก่อนเนาะครับเนาะ <laughs> ง่ายบ่ครับ ง่ายบ่ คันง่ายก็ฝากติดตามกันได้เด้อครับ มีหยังดีๆก็สิเอามาแบ่งมาปันให้พี่ให้น้องฟังคือเก่านะครับเนาะ ขอบคุณครับ